โอ้ ไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่หนิงหน่อยนะคะ นะคะวันนี้นะคะพี่หนิงจะมา โปรโมชั่นนะคะครีมนะคะ เอา ไป เพลงดังไป นะคะคนไหนเข้ามานะคะแชร์พี่หนิงหน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้พี่หนิงจะมาโปรโมชั่นนะคะทรีทเมนต์บำรุงเส้นผมนะคะทรีทเมนต์แก้ผมเสียผมช็อตผมแตกปลายผมเป็นวุ้นนะคะผมพังพินาศผมเสียผมช็อตจากการทำเคมีนะคะวันนี้มาโปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะคนไหนที่นะคะกักกันตัวโควิดนะคะอยากทำสปาอยากทำทรีทเมนต์อยากอบไอ้น้ำนะคะตอนนี้นะคะยังทำไม่ได้นะคะให้ซื้อทรีทเมนต์นะคะไปทำที่บ้าน นะให้ซื้อทรีทเมนต์ไปทำที่บ้านนะคะตอนนี้โปรโมชั่นเลยนะคะนะคนไหนที่นะคะผมเสีย ผมช็อตผมแตกปลายผมเป็นวุ้นนะคะนะเป็นสังขตังนะคะแห้งนะคะพันกันผมเสียผมช็อตผมเปื่อยไม่จำเป็นต้องตัดผมค่ะมาฟังทางนี้เลยนะคะพี่หนิงนะคะอยากจะบอกเคล็ดลับนะคะทำไมนะคะผู้หญิงนะคะถึงผมสวย นะเดี๋ยวจะบอกให้ นะคะเดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวขอรีเสียงเพลงหน่อยวันนี้มาลุคแบบใส่ฝ่อโอ้โห เปรี้ยวเลยนะคะบางคนบอกว่า <laughs> สวยเกินนะคะสวยเกินนะคะจริงๆกับพี่หนิงเป็นคนขึ้นกล้องนะเอ้ยจริงเปล่าก็ไม่รู้นะอ่ะนะคะคนไหนเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเร็วแชร์กันไปเลยนะคะนะอ่ะคุยเรื่องร้านเสริมสวยก่อนนะคะเพื่อนๆคะร้านเสริมสวยนะคะเปิด8 โมงปิดนะคะ ปิด3 ทุ่มนะคะไม่ได้ปิด4 ทุ่มนะคะบางคนส่งข้อความมาถามเยอะมากเลยนะคะร้านเสริมสวย Emmanuel Hair Studio นะคะอยู่ที่สุขุมวิท 71 ปีดีพนมยงค์ซอย 5 นะคะตรงป้ายรถเมล์ติดถนนใหญ่เลยลงสถานีพระโขนงเอกมัยแล้วก็พระโขนงลงพระโขนงนะคะไม่ต้องเอกมัยสวัสดีค่ะน้องยาย่านะคะสวัสดีค่ะนะร้านเสริมสวยเปิด8 โมงปิด4 ทุ่มทุกวันนะคะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูเนาะนะคะขอบคุณค่ะนะ ร้านเสริมสวยนะคะเปิด8 โมงปิด4 ทุ่มปิด3 ทุ่มนะคะสระได60 บาทนะสระซอย100 บาทนะผมหญิงผมชายเด็กน้อยแบตเตอเลี่ยนวินเทจผู้หญิงผู้ชายนะตัดหมดทุกอย่างเลยนะเข้ามาได้เลยนะคะ นะ ถ้าคนไหนที่อยากหมักผม 5 นาทีที่ร้านลับนะคะนะคนไหนที่อยากแก้ผมเสียผมช็อตผมแตกปลายนะคะแต่ใช้วิธีการหมักเอา นะตอนนี้โปรโมชั่นด้วยทรีทเมนต์อิมานะคะสระด้วยหมักด้วยนวดหัวให้ด้วยนะคะ200 บาท พี่หนิงรีวิวการต่อผมหน่อยค่ะเดี๋ยวลงให้นะคะรีวิวการต่อผมนะคะนะ ส่วนคนไหนนะคะนะไปดูใน YouTube ก็ได้นะคะรีวิวการต่อผมพี่หนิงลงมาเยอะเลยนะคะต่อยังไงนะคะนะใน YouTube นะคะถ้าอยากดูการต่อผมของพี่หนิงนะคะไปดู YouTube นะคะสั้นมากก็ต่อได้นะคะนะ วันนี้พี่หนิงขอขายครีมลูกนะนะคะถ้าคนไหนที่อยากดูเรื่องสีผมหรือเรื่องอะไรแบบอะไรต่างๆนะคะไปดูที่ YouTube นะคะลงไว้เยอะเลยนะคะ นะคะต่ออีกนิดนึงนะคะสำหรับร้านเสริมสวยเดี๋ยวพี่หนิงก็จะไปครีมแล้วนะคนไหนเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะนะเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะร้านเสริมสวยนะคะร้านเสริมสวยนะคะ Emmanuel Hair Studio เปิด 8 โมงปิด 3 ทุ่มต้องขออภัยนะคะตอนนี้นะคะร้านเราปิดแค่ 3 ทุ่มนะคะถ้าคนไหนจะสระไดร์นะคะเข้าสระไดร์เราแถมฟรีนะคะแถมฟรี นวดศีรษะให้ 5 นาทีนะคะส่วนคนไหนนะคะอยากสระซอยผู้หญิงผู้ชายนะคะนะคุณแม่คุณพ่อแบตเตอเลี่ยนวินเทจตัดทรงไหนแบบวัยรุ่นนะคะแฟชั่นจ๋าๆมาตัดกับพี่หนิงได้นะคะสระ ซอย100 บาทนะคะผมหญิงผมชายแถมฟรีนวดศีรษะให้ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เครียดกันนะไม่ว่าภาวะโควิดนะคะนะแล้วก็ไฟไหม้อยู่กิ่งแก้วนู่นนี่นี่นะคะก็นะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะปัญหาทุกอย่างนะคะ บางคนก็เกิดอาการเครียดนะคะพี่หนิงก็จะบริการคือนวดหัวฟรีให้ไม่คิดตังค์นะคะคิดแค่60 บาทสาใดสาซอยก็100 บาทนะแถมนวดหัวให้ฟรี5 นาทีนะคะนะแล้วมีคนบอกว่าอุ้ยพี่หนิงคะไหนบอกว่าจะแถมนวดหัวนาทีบอกช่างเลยนะคะได้เลยเดี๋ยวนวดให้ค่ะนะไม่คิดตังค์นะคะ5 นาทีนะอ่ะต่อครีมนะคะ Emmanuel Hair Spa Detox แวะเงา มีสารสกัดจากเคราตินและเมล็ดทานตะวันนะคะนะมีอย.ใบจดแจ้งสามารถเช็คในเลขอย.ใน Google ได้นะคะนะคะสารสกัดไม่มีส่วนไหนที่ทำให้อันตรายต่อชีวิตนะคะใช้กับผมไม่สามารถแดกได้นะคะนะสารภาษาไทยนะคะวิธีการใช้นะวิธีใช้นะสรรพคุณอะไรเขียนไว้เรียบร้อยนะคะ300 ml นะเวลาส่งแบบนี้นะคะนะแล้วก็นะคะ2 ปีหมดอายุนะคะสแตมป์ไว้ด้านหลังเรียบร้อยแล้ว นะนี่เนื้อครีมนะเป็นเนื้อสีขาวโมเลกุลสีขาวบริสุทธิ์นะคะนะเนื้อครีมบริสุทธิ์แต่ตัวพี่ไม่ได้บริสุทธิ์เหมือนเนื้อครีมนะคะนะคะเนื้อครีมสีขาวบริสุทธิ์เป็นโมเลกุลน้ำเวลาโดนผมหรือโดนหนังศีรษะมันจะแตกตัวออกมานะคะทำให้ไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นสูตรของพี่หนิงโดยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะนะเนื้อครีมเป็นสีขาวนะคะนะ สรรพคุณนะคะคนไหนที่นะคะ ฟอกผมเติมโคนบ่อยนะคะฟอกผมเติมโคนบ่อยทำไฮไลท์ทำสีบ่อยนะคะหนีบผมบ่อยนะคะนะหนีบผมบ่อยม้วนผมบ่อยนะคะปลายผมเปื่อยปลายผมช็อตปลายผมแห้งนะคะปลายผมเป็นแตกปลายเป็นไฟฟ้าสถิตจับแล้วติดจับแล้วติดจับแล้วติดนะคะผมไม่สลวยเงางามนะคะนะแล้วก็ช็อต นะคนไหนผมช็อตผมเปื่อยเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะคะนะใช้แล้วนะคะผมจะค่อยๆดีขึ้นนะคะผมที่ติดจะไม่ติดผมจะนุ่มจะเงาจะสลวยนะคะนะไม่จำเป็นต้องตัดผมนะผมจะค่อยๆดีขึ้นนะผมจะนุ่มๆเงาเงาหอมๆนะคะปลายที่แตกก็จะค่อยๆดีขึ้นผมที่ช็อตจะค่อยๆดีขึ้นผมที่เปื่อยก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะแต่ที่ขายดีที่สุดนะคะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าหอมมาก หอมหอมนะขายดีนะลูกค้าบอกว่าใช้นะคะพี่หนิงหนูซื้อไปใช้ที่บ้านนะคะตอนนี้โควิดมันระบาดผมหนูหอมมาก ไม่ต้องสระ3 วันก็หอมไม่เหนียวเหนอะหนะไม่พันกันผมนุ่มผมรื่นใช้เพียงนิดเดียวนะคะผมก็รื่นแล้วนะคะไม่พันกันและนุ่มและเงาและหอมหอมฟินติดหัว หอมฟินติดหัวหอมฟินติดหมอน หอมมากหอมไม้หอม3 วันไม่ต้องสระผมไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะนะที่ขายดิบขายดีหนึ่งพี่หนิงจะบอกนะคะโคตรหอม ผมหอมนะคะเวลานี้นะคะเราต้องเวลาเราจะไปเดทกับผู้ชายนะคะหรือเราจะไปกินข้าวหรือจะไปทำอะไรกับผู้ชายหรือว่าเราแต่งงานแล้วมีแฟนมีนู่นมีนี่กำลังคบหากับผู้ชายสายฟงสายฝอหรือกำลังจะดูใจกันอยู่หรือคบใครเวลาไปไหนกับเขานะคะเราไม่ใช่แต่ตัวหอมนะคะหน้าสวยตัวหอมเสื้อผ้าสะอาดสะอ้านผมต้องหอมด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไปเดทกับผู้ชายโอ้โหดูสภาพนะคะนะขมวดผมบ้างละติดกิ๊บบ้างแหละนะคะเป็นผู้หญิงเราต้องไดผมให้สวยหนีบผมให้สวยจะม้วนจะอะไรจะถักเปียจะอะไรเราก็ต้องทำให้สวยนะคะนะเวลาผู้ชายเขาอะนะเขาแบบ เจอเรานะเขาจะหมั่นคงหมั่นเคี้ยวนู่นนี่นั่นนะจะมี feel ดมหัวนะคะนะฉะนั้นเวลาเราจะออกดงออกเดทหรือว่าไปคุยกับแฟนนะคะคุยกับแฟนคบหาดูใจกับใคร เดทแบบเขย่าโทรศัพท์เจอผู้ชายในแอปอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะไปเดทกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องสร้างบุคลิกเชื่อมั่นให้ตัวเองก็คือทำผมให้หอมนะคะขายดีที่สุดก็คือทำผมให้หอมนะคะจริงๆลูกค้าชมนะแล้วพี่ตัวพี่หนิงนะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะลูกค้าชมคำนี้มาพี่หนิงแบบโคตรดีใจเลยนะคะดีใจมากนะคะนะ1หอมมากนะคะ2ตอบโจทย์ปัญหาผมแห้งเสียพี่หนิงเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยนะคะนะพี่หนิงต้องทำทรีทเมนต์ออกมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาลูกค้าผมเสียแน่นอนนะคะเพราะว่านะลูกค้านะส่วนมากนะคะ 90% นะคะจะผมเสียนะ 10% คือนะ ผมไม่ค่อยเสียไม่ค่อยทำเคมีก็จะมีแบบเด็กๆนะคะนะเขาเรียกว่าเคราตินผมยังอยู่แต่ส่วนมากที่วัยทำงานหรือวัยผู้ใหญ่มักจะผมเสียบางคนก็งอกขึ้นไวเกินอายุ หน้ายังเด็กเลยงอกไวเดี๋ยวเติมโคนผมมันจะกระด้างนะคะนะผมมันจะกระด้างนะคะใช้อิมมาผมจะไม่กระด้างเลยนะคะนะอิมมาทรีทเมนต์อิมมาตอบโจทย์ปัญหาผมแห้งเสียนะคะถ้าคุณฟอกผมทำไฮไลท์ทำสีเติมงอกบ่อยๆฟอกผมนะคะยืดผมบ่อยนะคะไดร์ผมบ่อยหนีบผมบ่อยม้วนผมบ่อยทำอะไรทำให้ผมพังแล้วไม่ค่อยอบไอ้น้ำไม่ค่อยบำรุงนะบางคนนะพี่หนิงเชียร์นะ ลูกค้าอบไอ้น้ำทำอบไอ้น้ำไหมคะทำสปาทำเคราตินแว็กเงาไหมคะฮะอะไรนะ ไม่รู้จัก นะคะไปอยู่ไหนมาคะไม่รู้จัก พี่ละงงนะคะเป็นผู้หญิงเราต้องรู้จักนะคะเหมือนหนูไปฉีดใบหน้านะคะโบท็อกไม่รู้จักคำว่าโบท็อกนี่ก็แย่แล้วนะคะนะฉะนั้นนะคะเป็นผู้หญิงนะคะต้องรู้จักคำว่าอบไอ้น้ำลูกนะคะอบไอ้น้ำทรีทเมนต์สปาเคราตินแว็กเงานะคะหรือเคลือบเงานะคะคือการบำรุงเส้นผมนะคะเราต้องรู้จักเราเป็นผู้หญิงนะคะนะฉะนั้นก็อิมมาตัวนี้เป็น mix and match ค่ะผสมอยู่ในตัวเดียวเลยนะคะคนไหนที่อยากแว็กเงาคนไหนอยากทำสปาคนไหนอยากทำเคราตินพี่หนิง mix เข้าไปในนี้แล้วนะคะตอนนี้นะคะโควิดระบาดมากเลยนะคะถ้าคนไหนนะคะนะอยากให้เขาเรียกว่าอะไรไม่อยากเข้าร้านเสริมสวยให้ซื้อทรีทเมนต์พี่หนิงไปใช้ที่บ้านตอนนี้พี่หนิงโปรโมชั่นนะคะ299นะคะส่งฟรีทั่วประเทศ มีเก็บเงินปลายทางนะถ้าคนไหนสะดวกที่จะมาซื้อหน้าร้านก็ได้นะหน้าร้านอยู่ที่สุขุมวิท71 ปรีดีพนมยงค์ซอย 5 ตรงป้ายรถเมล์ถ้าคนไหนสะดวกอยู่แถวนี้นะคะมาซื้อหน้าร้านก็ดีนะคะแต่ถ้าคนไหนไม่สะดวกอยู่ตรงไหนในประเทศนี้พี่หนิงส่งให้ฟรีค่ะนะยกเว้นต่างประเทศต่างประเทศคุณต้องเสียตังค์นะคะเก็บเงินปลายทางเสียเงินนะคะนะเสียเงินนะคะเก็บเงินปลายทางนะ1กระปุกก็50 บาทนะคะนะ4กระปุกก็80นะคะเก็บเงินปลายทางเสียค่าส่งแต่ถ้าโอนมานะคะไม่เสียค่าส่งนะคะนะยังไงก็ส่งของไม่ต้องกลัวนะคะพี่มีหน้าร้านเปิดร้านเสริมสวยมานานแล้วค่ะไม่มีไม่ส่งของนะคะอ่ะนะ ต่ออีกนิดนึงร้านเสริมสวยนะคะแล้วก็จะวกมาครีมวกไปวกมาเนี่ยแหละค่ะนะ ร้านเสริมสวยนะคะนะ มีอะไรนะคะ ให้โทรเข้าเบอร์ร้านจะ standby รับโทรศัพท์ตั้งแต่8โมงถึง3ทุ่มนะเบอร์มือถือโทรได้นะคะแต่ถ้าพี่หนิงทำธุระอยู่ติดกิจกรรมนะคะให้โทรเข้าเบอร์ร้านเลยนะคะหรือส่งข้อความมาทาง LINE แอดนะคะได้หมดนะคะหรือใครจะสั่งครีมนะคะทางข้อความนะทางข้อความทาง LINE ทาง message ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะนะ แล้วก็ร้านเสริมสวยเปิด8โมงปิด3ทุ่มสระไดร์60สระซอย100 บาทผู้หญิงก็ตัดผู้ชายก็ตัดเด็กก็ตัดผู้ใหญ่ก็ตัดตัดหมดนะคะนะไม่ต้องถามว่าเด็กตัดไหมผู้ใหญ่ตัดไหมเข้ามาเลยค่ะ นะคะเข้ามาเลยค่ะตั้งแต่8โมงถึง3ทุ่มนะคะอ่ะเอาเลยนะคะ อ่ะต่อนะคะเรื่องครีมบำรุงเส้นผมนะคะ เรื่องครีมบำรุงเส้นผมนะคะพี่หนิงอยากจะ บอกเพื่อนๆนะว่าตอนนี้ขายนะคะ ขายนะคะ ขายนะคะนะ299 4 กระปุก 1 ถ้าใครจะเอา 4 กระปุกก็ได้นะ 1,000 บาทนะ ขายเหมือนกันส่งให้ฟรีเหมือนกันเลยนะคะอ่ะ อีกนิดนึงนะคะ คนไหนนะคะที่ผมเสีย ผมช็อต ผมแตกปลาย ผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพด ผมเสียหนักมากนะคะ ให้ซื้ออีมาไปใช้เลยนะคะ 299 ส่งฟรี 4 กระปุก 1,000 นะ คนไหนที่อยากสร้างเสน่ห์บุคลิกให้ตัวเอง ผมหอม ผมเงา ผมสลวยเงางาม วิ่งวิบวับวับสะท้อนแสงนะคะ ให้ซื้ออีมาไปใช้เลยนะ 299 4 กระปุก 1,000 นะคะ ถ้าคนไหนที่แบบ พี่หนิงคะ หนูทำสีผมไปแล้วผมหนูมันไม่รู้สึกว่ามันดูสักๆ ไม่มีมิติไม่เงาเลย ใช้อิมา เพราะตัวนี้ผสมแว็กเงานะคะนะ อันนี้บอกเลยใช้ดีจริงๆนะ ใช้ดีมากนะคะนะ เป็นพรีเมียมนะคะ 299 รีบซื้อเลยนะคะก่อนที่จะขึ้นราคานะคะ เพราะว่าต้นทุนการผลิตมันแบบแพงมากนะคะแต่ตอนนี้พี่หนิงยังลดราคาเพราะว่านะคะโควิดนะคะรอบ 1 รอบ 2 รอบ 3 นะคะ ขอยังมีรอบ 4 เลยนะคะ รอบ 3 ไม่มีจะแดกอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวฟังเพลงนิดนึง ขอดูดน้ำแป๊บนึง เอาอีกนิดนึงนะคะ Emmanuel Hair Spa Detox แวกเงา มีสารสกัดจากเคราตินและเมล็ดทานตะวันนะคะ เลขอย.อยู่ตรงนี้นะคะ ใบจดแจ้งสามารถเช็คใน Google เลขอย.ได้เลย ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่าง สารสกัดไม่มีอะไรที่อันตรายหรือทำให้ตายได้นะคะนะ ใช้เฉพาะผมนะคะ วิธีใช้แล้วสรรพคุณอยู่ตรงนี้ ภาษาไทยนะคะ น่าจะอ่านออกนะคะนะ วันที่ผลิตและวันหมดอายุอยู่ใต้กระปุก 2 ปีหมดอายุ 300 ml ค่ะ เวลาส่งแบบนี้นะ สรรพคุณนะคะนะช่วยนะบำรุงเส้นผมนะคะ ผมเสีย นะสรรพคุณก็คือช่วยนะคะบำรุงเส้นผม ผมแห้งเสียนะ ผมแห้งเสีย ผมช็อต ผมแตกปลาย ผมเป็นวุ้นเป็นฝอยหมอยข้าวโพด ผมเสียหนักมากนะคะ ใช้แล้วจะค่อยๆดีขึ้น หอมมาก กลิ่นนะคะ เป็นกลิ่นสปา เป็นกลิ่นสปาหอม fresh fresh ยั่วๆสดชื่นสดชื่น เวลาใช้อ่ะมันจะมีบุคลิกแบบว่าเหมือนเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ เป็นผู้หญิงสมัยใหม่ เป็นผู้หญิงที่แบบสายฝอ ดูพี่หนิงแต่งหน้าสิ ดูเป็นผู้หญิงแบบมั่นใจตัวเอง สายฝอ ดูดีนะคะ ดูแบบไฮโซ ดูมีราคา ดูแบบผู้หญิงคนนี้มีเอกลักษณ์ นะ ซื้อไปเถอะ สร้างบุคลิกให้ตัวเอง ผมโคตรหอมเลย โคตรหอม ไม่อยากจะพูดเยอะ ต้องลองนะ พูดเยอะไปเหนื่อยเปล่านะ คนไหนที่เคยซื้อไปใช้แล้ว ต้องกลับมาซื้ออีกแน่นอน แน่นอนนะคะ แน่นอน อันนี้แบบขายได้เพราะว่าปากต่อปากนะคะ ขายโคตรดีนะคะ ขายโคตรดีเลยนะคะ วิธีใช้ เวลาคุณอยู่ที่บ้านนะคะ วิธีใช้เลยคุณสระผมเสร็จนะคะนะชโลมอิมาทิ้งไว้เลย 5 นาทีถึง 20 นาทีแล้วล้างออก นะคะนวดนวดนะคะนวดนวดแล้วล้างออกก็ได้ ง่าย ๆนะคะ นวดนวดแล้วก็ล้างออกเลย นะคะใช้แทนครีมนวดเลยนะคะล้างออกใช้ทุกครั้งที่คุณอยากใช้นะคะนะล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วก็นะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ล้างด้วยน้ำสะอาด ผมสวยเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่าค่ะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ให้ไปดูครีมฝั่งนู้นสต็อกเหลือเยอะนะคะ แป๊บหนึ่ง สต็อกนะคะ ดูครีม นะคะ นะคนไหนที่หน้าร้านมีนะคะ อันนี้หน้าผากอันนี้เมื่อกี้ร้านเสริมสวย อยากจะให้เห็นบรรยากาศ ร้านอยู่ที่สุขุมวิท 71 ดีพนมตรงไปติดถนนใหญ่เลยนะคะ อันนี้ร้านจะส่องอยู่นะ อันนี้ก็คือร้านที่ครีมบำรุงเส้นผมนะคะหน้าร้านพี่นี่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ นะ คนไหนนะสั่ง ครีมนะคะไม่ต้องกุ่งนะคะส่งสินค้าวันบอกเลยว่าอุ้ยสินค้าไปโอนตังกลัวโดนโกงอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ พี่หนิงของร้านนะคะ ไม่มีนะคะที่แบบลูกค้าสั่งสินค้าแล้วนะคะส่งก่อนเพราะเรามีร้านนะคะวิทย์นะคะ 11นะดีพนมซอยนะคะ มีสาขาเดียวกรุงเทพนะคะสถานีพระโขนงร้านพี่หนิงไปก็ถนนใหญ่นะคะไปกลางกรุงนะคะแล้วก็โหงนะคะ มาซื้อที่หน้าร้านได้ แล้วคนไหนที่แบบเออกลัวว่ะ ฉันกลัวว่ะชนเงินไปไม่ได้ไม่ต้องกลัวร้านนะ แล้วอีฝั่งก็เป็นร้านสวยนะไปอยู่ตรงโต๊ะเมื่อกี้เห็นไฟส่อง อันนี้ก็ร้านสวยนะคะตูละอ่ะนะอีกเดียวนะ คนที่นะมองหานะคะบำรุงเส้นผมนะคะมองบำรุงผมนะคะหาครีมบำรุงเส้นตอนนี้โควิดก็นะคะอยากจะหาที่ตึงที่สาที่บ้านได้เลยกับเราน้ำนะมาตัวนี้ให้ตอบโจทย์ปัญหาค่ะได้นะคะเสร็จนะคะหมักอีมาทิ้งไว้นาทีถึง 10 นาทีแล้วล้างด้วยน้ำสะดวกนะคะ ใช้ครีมนวดล้างด้วยนะก็ประสิทธิภาพนะก็ได้หมักก็5นาทีถึง20 แล้วเราไปกิจกรรมอย่างอื่นกับข้าวลูกพูดคุยโซเชียลก็ได้นะหรือว่ายามก็ได้ 3 in 1 นะคะแฮร์สปาเอามีสารสกัดนะคะทำผมนุ่มหอมหอมไหนที่ผมเสียคนไหนที่เสียผมเป็นวุ้นผมเสียหนักมากค่ะใช้เลยผมค่อยๆดีขึ้นเลย ใช้ไปแล้วเอ้ยผมแบบหนาขึ้นหนักนะแล้วผมทำสีก็สวยงามวิ่งปลายไม่แตกปลายที่ช็อตจะค่อยดีค่อยดีขึ้นนะคะ พี่หนิงโปรโมทนะคะ199 4ปุก1แถมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีเกณฑ์ทางนะคะไม่ อุ้ยฉันโอนไม่นู่นนี่นะคะ เลยนะคะ อยากส่งอยากแบบเก็บเงินไปทางได้นะคะ เราส่งเราก็ส่งอย่างนี้นะที่ใช้ภาษานะตรงนี้นะคะ หมดตรงนี้นะคะนะ เลขจดแจ้งก่อนนะคะได้นะคะ ถูกต้องทุกอย่าง 300 ml นะขาย100กา3 ml พี่นะ199 บาทฟรีทั่วไปไหนจะเอา 4 กระปุกพี่ให้มีหน้าค่ะ ให้ทุกคนรู้ว่าพี่หนิงนั่งร้านนะมีหน้าใหญ่เลยนะ คนผ่านมาค่ะ นะอ่ะนิดเดียวไปนะคะร้านสวยฝั่งนี้ สวยนิดนะคะ ปิด 3 นะ ปิด 3 ทุ่ม ร้านเสริมนะคะ 8 โมง 3 ทุ่มทุกวันใดนะคะ ใส่สะซอย 100 นะคะ ตัดนะ แม่คุณพ่อนะ ทุกแบบไตสะได 16 พี่หนิงคิดแค่ 100 สะซอย 100 บาทนั่นเองนะ อ่ะ ส่วนครีมบำรุงเส้นผมพี่หนิงขาย 299 4 กระปุก 1,000 นะคะ อย่าบอกเลยคนไหนผมแห้งผมช็อตตัดเลย ไม่จำเป็นต้องนะ ผมพี่ผมจะค่อยดีขึ้นปลายนะปลายที่มันไปนะคะ มันขึ้นมันจะด้วยนะคะ ผมจะหนาขึ้นเรียบชี้นะผมกันมีน้ำหนักมิติของผมผมจะเลยนะคะนะผมนุ่มเอาหอมสลวยเงาพี่หนิงไปเลยนะคะ109 บาทนะคะ4กระปุก 1,000 คนที่เลงหาไปตามเลยถ้ามาซื้อนะให้พี่ส่งให้ก็ได้นะไปทางด้วยนะคะนะพี่หนิงฝากเลยนะคะสำหรับเมนอิมมาค่ะโคตรใช้พรีเมียมจะพยายามทำนะคะ ฝากเพื่อนๆนะตอนนี้นะคะโควิดระบาดมาให้ดูแลตัวเองกันเยอะเพื่อนๆนะให้ดูแลตัวกันเยอะๆนะคะนะนี่โควิดมันมากรอบสามเนี่ยเราเองเราต้องตัวเองนะทุกครั้งนะคะเจลแอลกอฮอล์ต้องพกไปออกนู่นนี่นั่น แล้วก็กำลังใจให้นะ แล้วก็เป็นกำลังใจกิ่งแก้วที่ไม่ด้วยนะคะสู้ๆนะก็พี่หนิงก็พูดตรงหวยก็โดนเต็มๆนะคะ แต่ห้าต้องสู้แล้วก็ต้องขยันทำมาสู้นะ ฝากนะคะนะคะนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เห็นหน้าพี่หนิงอีกนิดนึง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ สู้ๆค่ะ